สวัสดีครับ และยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องเรื่องเล่าลี้ลับ ผมดีใจเหลือเกินครับ ที่เราได้กลับมาพบกันอีกครั้ง ในพื้นที่แห่งนี้ พื้นที่ที่ความมืดของราตรีกาลไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด แต่กลับเป็นผ้าห่มผืนหนาที่โอบอุ้มให้เราได้มีเวลาอยู่กับตัวเอง ได้ขบคิด และดำดิ่งลงไปในห้วงลึกของจินตนาการและความเป็นจริง ท่านผู้ฟังครับ ลองเงยหน้ามองท้องฟ้าในคืนที่ไร้เมฆดูสิครับ ในความเวิ้งว้างอันไร้ขอบเขตนั้น มีดวงดาวนับล้านดวงที่กำลังส่องแสงระยิบระยับ ราวกับดวงตาของใครบางคนที่กำลังจับจ้องมองลงมายังโลกใบเล็กๆของเรา คำถามหนึ่งที่อยู่คู่กับมนุษยชาติมาตั้งแต่ครั้งบรรพกาลตั้งแต่เราเริ่มรู้จักการจุดไฟและแหงนหน้ามองฟ้า คือคำถามที่ว่า เราอยู่เพียงลำพังในจักรวาลนี้จริงหรือ หรือว่าในความมืดมิดอันไกลโพ้นนั้น ยังมีชีวิตอื่น มีอารยธรรมอื่น หรือมีสายตาคู่หนึ่งที่ทรงปัญญากว่าเรากำลังเฝ้ารอเวลาที่จะเปิดเผยตัวตน วันนี้ผมไม่ได้มาเพียงเพื่อเล่าตำนานปรัมปรา หรือเรื่องเล่าท่างกองไฟที่ไร้หลักฐาน แต่ผมพกพาเรื่องราวหนึ่ง เรื่องราวที่เป็นดั่งกุญแจดอกสำคัญ เป็นหลักฐานชิ้นใหม่ที่เพิ่งถูกค้นพบ ซึ่งอาจจะสั่นคลอนความเชื่อเดิมๆของคุณจนหมดสิ้น ในค่ำคืนนี้เราจะเดินทางไปสำรวจเส้นบางๆ ที่กั้นระหว่างวิทยาศาสตร์กับความเชื่อ ระหว่างข้อเท็จจริงทางดาราศาสตร์ กับปรัชญาแห่งชีวิต เรื่องราวที่จะทำให้คุณต้องตั้งคำถาม ไม่ใช่แค่กับท้องฟ้าเบื้องบน แต่กับหัวใจเบื้องลึกของคุณเองด้วย ว่าแท้จริงแล้ว การค้นหาสิ่งมีชีวิตจากต่างดาว คือการแสวงหาเพื่อนใหม่ในจักรวาล หรือเป็นเพียงการพยายามถมช่องว่าง แห่งความเหงาในจิตใจของมนุษย์เราเองกันแน่ครับ หัวข้อในวันนี้อาจจะฟังดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์ที่น่าตื่นเต้น มนุษย์ต่างดาวเคยเยือนโลกจริงหรือไม่ นี่คือหลักฐานชิ้นใหม่ที่คุณต้องอึ้งไปเลย แต่ผมขอให้คุณค่อยๆ ฟังอย่างใจเย็น ปล่อยวางอคติ และเปิดรับเรื่องราวนี้ด้วยใจที่สงบ เพราะคำตอบที่ซ่อนอยู่ในเรื่องเล่านี้ อาจจะไม่ได้อยู่บนดาวอังคาร หรือกาแล็กซีแอนโดรเมดา แต่อาจจะซ่อนอยู่ในจังหวะการเต้นของหัวใจคุณเอง ก่อนที่เราจะดำดิ่งสู่ความลี้ลับ ผมอยากชวนให้ทุกท่านหายใจเข้าลึกๆ ผ่อนคลายร่างกาย และเตรียมตัวออกเดินทางไปพร้อมกับผม ในเรื่องเล่าลี้ลับตอนนี้ครับ ขอให้ผมได้แนะนำให้คุณรู้จักกับชายคนหนึ่ง ชายผู้ซึ่งอุทิศลมหายใจและทุกวินาทีของชีวิต เพื่อไขปริศนาแห่งดวงดาว เขาชื่อดร.เทือครับ เทือเป็นชายวัย 45 ปี ที่มีดวงตาลึกโหล ร่องรอยของความเหนื่อยล้า ฉายชัดอยู่บนใบหน้าที่เริ่มมีริ้วรอยแห่งวัย เขาเป็นนักดาราศาสตร์ฟิสิกส์ระดับแนวหน้าของประเทศ ผู้เชี่ยวชาญด้านสัญญาณวิทยุจากห้วงอวกาศ หรือที่เรารู้จักกันในนาม SETI Search for Extraterrestrial Intelligence ชีวิตของเธอไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ หรือเต็มไปด้วยสีสันของความสุขแบบที่คนทั่วไปวาดฝัน ภาพลักษณ์ของเขาคือชายผมยุ่งเหยิง สวมแว่นตากรอบหนาที่มักจะไหลลงมาที่ปลายจมูก เสื้อกาวสีขาวของเขาเปลือเปื้อนไปด้วยคราบกาแฟเก่าๆ และกลิ่นอายของเขาคือกลิ่นของกระดาษเก่า ผสมกับกลิ่นโลหะอุ่นๆ จากเครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่ทำงานหนักตลอด 24 ชั่วโมง เธอทำงานอยู่ในหอสังเกตการณ์เก่าแก่ บนยอดเขาสูงทางภาคเหนือ สถานที่ที่ตัดขาดจากความวุ่นวายของโลกภายนอกสำหรับคนภายนอก เธอคือนักวิทยาศาสตร์ผู้มุ่งมั่น ทุ่มเท และน่าชื่นชม แต่หากมองลึกลงไปในดวงตาคู่นั้น คุณจะพบกับความว่างเปล่าที่น่าสะพรึงกลัว เธอไม่ได้แค่รักในงานของเขา แต่เขาใช้มันเป็นหลุมหลบภัยครับ ชีวิตส่วนตัวของเธอพังทลายลงเมื่อ 5 ปีก่อน ภรรยาของเขาขอหย่าเพราะทนไม่ได้ที่ต้องใช้ชีวิตอยู่กับเงาของสามี ชายที่แม้ตัวจะอยู่บ้าน แต่จิตใจล่องลอยไปไกลถึงเนบิวลา ลูกสาวคนเดียวของเขา น้องพลอย แทบจะจำหน้าพ่อไม่ได้ เพราะทุกครั้งที่มีงานโรงเรียนหรือวันเกิด เธอมักจะติดพันอยู่กับการวิเคราะห์คลื่นสัญญาณรบกวนจากดาวเคราะห์เสมอ ลึกๆแล้ว เธอมีความเชื่อฝังใจครับ เขาเชื่อว่ามนุษย์เรานั้นช่างเปราะบาง โหดร้ายและโดดเดี่ยว เขาจึงพยายามมองหาความหมายจากภายนอกโลก เขาเชื่ออย่างสุดหัวใจว่า หากเขาค้นพบสัญญาณจากสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาต่างดาวได้ นั่นจะเป็นคำตอบของทุกสิ่ง มันจะเป็นเครื่องยืนยันว่าเราไม่ได้อยู่อย่างโดดเดี่ยว ไร้ค่า และความทุกข์ระทมของมนุษย์ เป็นเพียงเรื่องเล็กน้อยเมื่อเทียบกับความยิ่งใหญ่ของจักรวาล ห้องทำงานของเถื่อเต็มไปด้วยจอมอนิเตอร์นับ10จอ ที่แสดงกราฟเส้นสีเขียววิ่งขึ้นลงอย่างไม่หยุดหย่อน เสียงฮัมของเครื่องปรับอากาศ และเสียงพัดลมระบายความร้อนของคอมพิวเตอร์ คือบทเพลงกล่อมเกลาจิตใจของเขาในทุกค่ำคืน เขาแทบไม่กิน ไม่นอนและไม่พูดคุยกับใครนอกจากผู้ช่วยวิจัยไม่กี่คน เถื่อกำลังวิ่งหนีครับ เขาไม่ได้วิ่งหนีสัตว์ร้าย แต่เขากำลังวิ่งหนีความเงียบในหัวใจตัวเอง ความเงียบที่ตะโกนบอกเขาว่า แกมันล้มเหลวในฐานะมนุษย์ ยิ่งเขารู้สึกแปลกแยกจากผู้คนบนโลกมากเท่านั้น เขาก็ยิ่งโหยหาการเชื่อมต่อกับบางสิ่งที่อยู่ไกลโพ้นออกไปมากเท่านั้น เขาเฝ้ารอ รอคอยสัญญาณสักอย่างที่จะบอกว่า ฉันอยู่ที่นี่ เธอไม่ได้อยู่คนเดียว ทุกคืนเขาจะจ้องมองจุดแสงเล็กๆ บนจอภาพ ภาวนาให้มันกระพริบ เป็นรหัส เป็นภาษา หรือเป็นอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่แค่เสียงซ่าของคลื่นรังสีคอสมิก ความขัดแย้งในใจของเธอคือโศกนาฏกรรมเงียบๆของคนยุคปัจจุบัน ที่เชื่อมต่อกับคนทั้งโลกผ่านอินเทอร์เน็ตได้ แต่กลับไม่สามารถเชื่อมต่อกับคนที่นั่งอยู่ข้างๆ หรือแม้กระทั่งเชื่อมต่อกับความสงบในใจตนเองได้เลย แล้วจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของชีวิตดรเถื่อก็มาถึง ในคืนพายุฝนกระหน่ำ คืนที่ฟ้าผ่าฟาดลงมาใกล้สถานีจนไฟตกวูบวาบ บรรยากาศภายนอกหอสังเกตการณ์ดูน่ากลัวเหมือนโลกกำลังกรีดร้อง สายฝนสาดซัดกระจกหน้าต่างจนมองไม่เห็นทิวทัศน์ด้านนอก ในขณะที่เถื่อกำลังนั่งจิบกาแฟขมๆ เพื่อฝืนความง่วงงน จู่ๆระบบตรวจจับสัญญาณระยะไกล หรือ Deep Space Network ก็ส่งเสียงร้องเตือนแหลมสูง ดังลั่นไปทั่วห้องปฏิบัติการ หน้าจอมอนิเตอร์ทุกตัวเปลี่ยนจากกราฟเส้นปกติกลายเป็นสีแดงฉาน ข้อมูลมหาศาลหลั่งไหลเข้ามาด้วยความเร็วที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน หัวใจของเถื่อเต้นระรัวดุจกลองศึก มือที่สั่นเทาของเขารีบวางแก้วกาแฟลง จนน้ำสีดำกระชอกเปื้อนโต๊ะ เขาพุ่งตัวไปที่แผงควบคุม นิ้วรัวลงบนแป้นพิมพ์ เพื่อบันทึกและตรวจสอบสิ่งที่เกิดขึ้น มันไม่ใช่สัญญาณรบกวน มันไม่ใช่คลื่นเผาซา และไม่ใช่เสียงสะท้อนจากชั้นบรรยากาศ แต่มันคือรูปแบบ pattern ที่ซับซ้อนและงดงามอย่างประหลาด มันเป็นชุดรหัสคณิตศาสตร์ที่เรียงร้อยกันเป็นท่วงทำนองที่สมบูรณ์แบบ เกินกว่าจะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ที่สำคัญแหล่งกำเนิดของสัญญาณนี้มาจากพิกัดที่ว่างเปล่าในจักรวาล จุดที่นักดาราศาสตร์เชื่อว่าไม่มีดาวฤกษ์หรือระบบดาวเคราะห์ใด ๆ อยู่เลย เถื่อแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง นี่มันหลักฐานเขาพึมพำเสียงสั่นเครือ นี่คือหลักฐานชิ้นใหม่ พวกเขาส่งข้อความมาหาเราจริง ๆ ข้อมูลชุดนี้ไม่ได้มาเป็นแค่คลื่นวิทยุ แต่มันถูกฝังมากับอนุภาคพลังงานสูง ที่เดินทางข้ามกาลเวลามานับล้านปี และเมื่อเถื่อพยายามถอดรหัสเบื้องต้น สิ่งที่เขาพบทำให้เขาต้องอึ้งจนตัวชา มันไม่ใช่แผนที่ ไม่ใช่สมการฟิสิกส์ แต่มันดูคล้ายกับบันทึกทางประวัติศาสตร์ หรืออะไรบางอย่างที่คล้ายกับคลื่นสมองของสิ่งมีชีวิต เถื่อมั่นใจว่านี่คือการค้นพบที่จะเปลี่ยนประวัติศาสตร์มนุษยชาติ แต่ว่าทว่า ยิ่งเขาพยายามเจาะลึกเข้าไปในรหัสนั้น เขากลับพบกำแพงที่มองไม่เห็น ข้อมูลนั้นถูกล็อกไว้ด้วยตรรกะที่สมองมนุษย์ และซูเปอร์คอมพิวเตอร์ของเขาไม่อาจทำความเข้าใจได้ มันเหมือนเขากำลังถือจดหมายจากพระเจ้า แต่เขาอ่านภาษาของพระองค์ไม่ออก ความตื่นเต้นแปลเปลี่ยนเป็นความเครียดและความบ้าคลั่ง ทีขังตัวเองอยู่ในห้องแลบติดต่อกัน 3 วัน 3 คืน ไม่ยอมหลับยอมนอน ดวงตาแดงก่ำ ผมพ่ายยุ่งเหยิงยิ่งกว่าเดิม เขาพยายามใช้ทุกทฤษฎีที่มี ทุกสมการที่เขารู้เพื่อไขปริศนานี้ แต่ยิ่งพยายาม เขาก็ยิ่งติดขัด เหมือนคนตาบอดที่คลำทางในเขาวงกต ความรู้สึกสิ้นหวังเริ่มกัดกินหัวใจ เขาเริ่มได้ยินเสียงแว่วในหู ภาพหลอนของตัวเลขลอยคว้างกลางอากาศ เขาต้องการใครสักคนที่จะช่วยเขาตีความสิ่งนี้ แต่ไม่ใช่ด้วยวิทยาศาสตร์ เพราะวิทยาศาสตร์ของเขามาถึงทางตันแล้ว ในวินาทีที่เขากำลังจะฟุบหน้าลงกับโต๊ะด้วยความหมดแรง สายตาของเขาก็เหลือบไปเห็นนาฬิกาพกเรือนเก่าๆ ที่วางอยู่บนกองหนังสือ มันเป็นนาฬิกาไขลานโบราณที่ตายไปนานแล้ว ของขวัญชิ้นเดียวที่พ่อของเขาทิ้งไว้ให้ก่อนตาย จู่ๆเขาก็นึกถึงคำบอกเล่าของเพื่อนร่วมงานคนหนึ่ง เกี่ยวกับปราชญ์แห่งกาลเวลา ชายชราลึกลับที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ กลางหุบเขา ผู้ซึ่งมีความสามารถในการซ่อมแซมกลไกที่ซับซ้อนที่สุดในโลก ไม่ใช่แค่กลไกนาฬิกา แต่รวมถึงกลไกแห่งความคิดด้วย สัญชาตญาณบางอย่างบอกทีนว่าคำตอบของสัญญาณจากต่างดาวนี้ อาจไม่ได้อยู่ที่สมการฟิสิกส์ แต่อยู่ที่จังหวะและเวลา ทีตัดสินใจในวินาทีนั้น เขาคว้าฮาร์ดไดรฟ์ที่บรรจุข้อมูลหลักฐานชิ้นใหม่นี้ ใส่กระเป๋าเป้ แล้วขับรถฝ่าพายุฝนออกไปสู่หุบเขาลึกลับแห่งนั้นทันที การเดินทางของทีเต็มไปด้วยความทุลักทุเล เขาต้องขับรถผ่านเส้นทางคดเคี้ยวขึ้นสู่ภูเขาสูง ท่ามกลางหมอกหนาจัดที่ปกคลุมไปทั่วอาณาบริเวณ จนกระทั่งเขามาถึงหมู่บ้านเล็กๆ ที่ดูเหมือนจะถูกหยุดเวลาเอาไว้ บ้านเรือนทำจากไม้เก่าแก่ แทรกตัวอยู่ท่ามกลางแมกไม้เขียวขจี อากาศที่นี่เย็นสบายและบริสุทธิ์จนทีรู้สึกแสบจมูกเมื่อสูดหายใจเข้าไป เขาเดินตามคำบอกเล่าของชาวบ้าน จนมาหยุดอยู่หน้าอาคารไม้หลังหนึ่ง ที่มีป้ายไม้แกะสลักคำว่า เรือนเวลา เสียงติ๊กตอกติ๊กตอกดังระงมออกมาจากด้านใน ราวกับเป็นเสียงชีพจรของบ้านหลังนี้ ทีผลักประตูเข้าไป เสียงกระดิ่งลมดังกุ้งกิ้งเบาๆ ภายในร้านเต็มไปด้วยนาฬิกาโบราณนับร้อยเรือน ทั้งนาฬิกาตั้งพื้นเรือนใหญ่เท่าคน นาฬิกาแขวนผนังลวดลายวิจิตรและนาฬิกาตั้งโต๊ะชิ้นเล็กชิ้นน้อย ทุกเรือนกำลังเดินไปตามจังหวะของมันอย่างพร้อมเพรียงและแม่นยำ ที่มุมห้องลึกเข้าไปในแสงสลัว มีชายชราผมสีดอกลากำลังนั่งก้มหน้าทำงานอยู่บนโต๊ะไม้ตัวใหญ่ เขาคือลุงเมฆช่างซ่อมนาฬิกาและปราชญ์ผู้สันโดษ ลุงเมฆสวมแว่นขยายแบบหนีบที่ตาข้างหนึ่ง มือที่เหี่ยวย่น แต่แข็งแรงกำลังคีบชิ้นส่วนเฟืองขนาดจิ๋ววางลงในกลไกนาฬิกาด้วยความนิ่งสงบดั่งขุนเขา นาฬิกาไม่ได้เสียหรอกพ่อหนุ่ม แค่ใจคนใส่ต่างหากที่รีบร้อนเกินไป ลุงเมฆเอ่ยขึ้นโดยไม่เงยหน้ามอง เหมือนเขารู้ล่วงหน้าว่ามีแขกมาเยือน ทียืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง รู้สึกเกรงและทำตัวไม่ถูก บรรยากาศในร้านนี้ช่างต่างจากห้องแลบอันทันสมัยของเขาอย่างสิ้นเชิง มันเต็มไปด้วยความช้า ความเก่า และความขลัง ผมชื่อทีครับ ผมมาขอความช่วยเหลือ ทีเอ่ยเสียงแหบพร่า ลุงเมฆวางเครื่องมือลง แล้วเงยหน้าขึ้นมองทีผ่านแว่นขยาย ดวงตาของชายชรา ใสกระจ่างและเปี่ยมด้วยความเมตตา เชิญนั่งสิ ดูท่าทางเธอจะแบกโลกทั้งใบ หรืออาจจะทั้งจักรวาลมาบนบ่าสินะ ทีนั่งลงแล้วไม่รอช้า เขาหยิบแท็บเล็ตออกมาเปิดไฟล์เสียง และกราฟข้อมูลของหลักฐานชิ้นใหม่ให้ลุงเมฆดู เขาเล่าเรื่องราวทั้งหมดอย่างรวดเร็วและตื่นเต้น เรื่องสัญญาณจากที่ว่างเปล่า เรื่องรหัสที่ถอดไม่ได้ เรื่องความเชื่อของเขาว่านี่คือสารจากมนุษย์ต่างดาว ลุงเมฆนั่งฟังอย่างตั้งใจ ไม่ขัดจังหวะ แววตาของเขาจับจ้องไปที่ลวดลายกราฟคลื่นเสียงนั้นอย่างพินิจพิเคราะห์ เมื่อถีเล่าจบ ความเงียบก็เข้าปกคลุมร้าน มีเพียงเสียงนาฬิกานับร้อยเรือนที่ยังคงทำหน้าที่บอกเวลาต่อไป พ่อหนุ่ม ลุงเมฆเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงทุ้มนุ่ม เธอเห็นอะไรในกราฟพวกนี้ ผมเห็นคณิตศาสตร์ชั้นสูงครับ ผมเห็นอัลกอริทึมที่ซับซ้อน เห็นเทคโนโลยีที่ก้าวหน้ากว่าเรานับพันปี ทีตอบอย่างมั่นใจ ลุงเมฆยิ้มมุมปากเล็กน้อย ลุกขึ้นเดินไปที่นาฬิกาตั้งพื้นเรือนใหญ่ที่หยุดเดินอยู่ ลองฟังนี่สิ เขาไขลานนาฬิกาเรือนนั้น แล้วปล่อยให้ลูกตุ้มแกว่ง เสียงติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊กตอก ดังขึ้นอย่างสม่ำเสมอ จักรวาลไม่ได้พูดด้วยภาษาคณิตศาสตร์เพียงอย่างเดียวหรอกนะ แต่มันพูดด้วยภาษาแห่งจังหวะ rhythm และความสอดคล้อง ลุงเมฆชี้ไปที่กราฟบนหน้าจอ สิ่งที่เธอเห็นว่าซับซ้อน เพราะเธอพยายามจะแปลมัน แต่เธอไม่ได้พยายามจะฟังมัน ลุงเมฆหยิบเฟืองนาฬิกาตัวหนึ่งขึ้นมา ดูเฟืองตัวนี้สิ ถ้ามันหมุนอยู่ตัวเดียว มันก็แค่โลหะหมุนวนไร้ค่า แต่เมื่อมันไปขบกับเฟืองตัวอื่น มันถึงจะเกิดการขับเคลื่อน เธอตามหามนุษย์ต่างดาว เธออยากเจอเขาเพื่ออะไร เพื่อพิสูจน์ความเก่งกาจของตัวเอง หรือเพื่อถมความเหงา คำถามของลุงเมฆแทงใจดำทีเข้าอย่างจัง ผมแค่อยากรู้ว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียว ทีสารภาพเสียงอ่อย เธอไม่ได้อยู่คนเดียวตั้งแต่แรกแล้วทีน หลักฐานชิ้นใหม่ที่เธอตื่นเต้นนักหนานี้ ฉันไม่ได้มองเห็นเทคโนโลยีล้ำยุคอะไรเลย แต่ฉันเห็นคำทักทาย ลองมองดูช่วงจังหวะของสัญญาณนี้สิ มันมีความหน่วง มีช่องว่าง เหมือนจังหวะการหายใจเข้าและออก เหมือนจังหวะการเต้นของหัวใจ และที่สำคัญ ลุงเมฆกดซูมไปที่กราฟส่วนหนึ่ง รูปแบบนี้มันซ้อนทับกับคลื่นเสียงของวาฬในมหาสมุทรโลก และคลื่นแม่เหล็กโลกของเราเอง ทีเบิกตากว้าง หมายความว่ายังไงครับลุง หรือว่าพวกเขากำลังเลียนแบบเรา หรือบางทีลุงเมฆพูดพลางมองออกไปนอกหน้าต่าง พวกเขาอาจจะไม่ได้มาเยือนเรา แต่พวกเขาสะท้อนเรากลับมา สัญญาณนี้อาจจะเป็นกระจกเงาบานใหญ่จากจักรวาลที่ส่งกลับมาให้เรามองเห็นตัวเองชัดขึ้น สิ่งที่เธอค้นพบอาจไม่ใช่แผนที่นำทางไปสู่ดวงดาว แต่เป็นแผนที่นำกลับสู่หัวใจของเธอเอง ลองถอดสมการออก แล้วใส่ความรู้สึกเข้าไปแทนสิ ลองฟังมันเหมือนฟังเพลง ไม่ใช่ฟังโจทย์เลข ลุงเมฆให้ทีหลับตาลง แล้วเปิดเสียงสัญญาณนั้นอีกครั้ง คราวนี้ทีไม่ได้พยายามวิเคราะห์ แต่เขาปล่อยใจให้ไหลไปตามเสียง เสียงหวีดหวิวแหลมสูง สลับกับเสียงทุ้มต่ำที่เคยฟังดูน่ารำคาญ จู่ๆกลับฟังดูคุ้นเคยอย่างน่าประหลาด มันเหมือนเสียงลมหายใจของแม่ที่กล่อมลูกนอน เหมือนเสียงคลื่นกระทบฝั่ง เหมือนเสียงหัวใจของใครสักคนที่เต้นสอดคล้องกัน ในความมืดของการหลับตา ทีเห็นภาพไม่ใช่ภาพยานอวกาศ แต่เป็นภาพใบหน้าลูกสาวของเขา ภาพภรรยาเก่าที่เขาทอดทิ้ง ภาพพ่อแม่ที่จากไป ภาพเพื่อนร่วมงานที่เขามองข้าม น้ำตาเม็ดโตไหลรินออกมาจากดวงตาที่ปิดสนิทของทีน คุณค่าที่แท้จริงของการค้นหาชีวิตอื่น ไม่ใช่การได้รู้ว่ามีใครอยู่ข้างนอกนั่น แต่คือการตระหนักรู้ว่าเราควรรักษาชีวิตที่อยู่ข้างในนี้ให้ดีที่สุดอย่างไร เฟืองนาฬิกาจะทำงานได้ มันต้องสัมผัสกัน มนุษย์ก็เช่นกัน เราจะมีชีวิตที่สมบูรณ์ได้ ก็ต่อเมื่อเราสัมผัสใจของกันและกัน ไม่ใช่หนีไปหาใครก็ไม่รู้ในอวกาศ วินาทีนั้นเหมือนกำแพงหนาทึบที่กั้นขวางหัวใจของทีนได้พังทลายลง ความยึดติด ความทะเยอทะยาน และความอยากรู้อยากเห็นที่ไร้ทิศทางได้มลายหายไป สัญญาณที่เขาค้นพบไม่ใช่หลักฐานของการรุกราน แต่มันคือหลักฐานของความเชื่อมโยง สิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาถ้ามีจริง อาจกำลังส่งข้อความมาบอกเราสั้นๆว่า จงรักกันและกัน เพราะในความเวิ้งว้างนี้ พวกเจ้ามีกันเพียงเท่านี้ ทีลืมตาขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เขาไม่ได้มองเห็นลุงเมฆเป็นแค่ช่างซ่อมนาฬิกา แต่เป็นครูผู้ชี้ทางสว่าง เขาไม่ได้มองเห็นแท็บเล็ตเป็นแค่เครื่องมือ แต่เป็นกระจกที่สะท้อนความโง่เขลาของเขาเอง ผมเข้าใจแล้วครับลุง ทีพูดพร้อมรอยยิ้มทั้งน้ำตา ผมมัวแต่มองหาเพื่อนบ้านที่อยู่ไกลแสนไกล จนลืมกอดคนที่อยู่ในบ้านตัวเอง ลุงเมฆยิ้มอย่างอ่อนโยน เวลามันเดินไปข้างหน้าเสมอนะทีน แต่มันก็หมุนวนเป็นวัฏจักร เธอแก้ไขอดีตไม่ได้ แต่เธอไขลานชีวิตใหม่ในนาทีนี้ได้ กลับไปซะ กลับไปทำหน้าที่ของมนุษย์ให้สมบูรณ์ ก่อนที่จะไปทำหน้าที่ของนักดาราศาสตร์
หลังจากกราบลาลุงเมฆทีขับรถกลับลงมาจากภูเขาด้วยความรู้สึกที่เบาสบายอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ท้องฟ้าหลังฝนตก ช่างสดใส ดวงดาวเริ่มปรากฏขึ้นทีละดวง แต่คราวนี้ทีไม่ได้มองพวกมันด้วยสายตาของนักล่าที่หิวกระหายข้อมูล เขามองพวกมันด้วยสายตาของความชื่นชม และขอบคุณ เขาหยุดรถที่จุดชมวิว หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา ไม่ใช่เพื่อโทรหาหัวหน้างานหรือนักข่าว แต่เขาโทรหาน้องพลอย ลูกสาวของเขา เสียงรอสายดังขึ้นไม่กี่ครั้ง ก่อนจะมีเสียงเล็กๆ รับสาย ฮัลโหล พ่อเหรอคะ น้ำเสียงนั้นเจือด้วยความประหลาดใจและดีใจ ครับลูก พ่อเอง พ่อกำลังกลับไปหานะ คืนนี้เรามาดูดาวด้วยกันไหม ไม่ใช่ผ่านกล้องโทรทัศน์นะ แต่ดูด้วยตาเปล่า แค่เราสองคน ทีไม่ได้ทิ้งงานวิจัยของเขา แต่เขาเปลี่ยนวิธีการ เขาไม่ได้หมกมุ่นกับการถอดรหัสเพื่อเอาชนะอีกต่อไป เขาเปิดเผยข้อมูลชุดนั้นสู่สาธารณะ เพื่อให้คนทั่วโลกได้ช่วยกันฟัง เสียงสะท้อนจากจักรวาล ในมุมมองของศิลปะและปรัชญา เขาใช้เวลามากขึ้นกับลูกสาว กับการดูแลตัวเอง และกับการสร้างความสัมพันธ์รอบตัว เขารู้แล้วว่า มนุษย์ต่างดาวจะเคยมาเยือนโลกหรือไม่ อาจไม่ใช่เรื่องสำคัญที่สุดอีกต่อไป เพราะสิ่งที่มหัศจรรย์ยิ่งกว่าการพบเจอมนุษย์ต่างดาว คือการที่มนุษย์เราสามารถค้นพบกันและกันได้ในทุกๆวัน ท่ามกลางจักรวาลอันกว้างใหญ่นี้ หลักฐานชิ้นใหม่ที่ทำให้เขาอึ้งที่สุด ไม่ใช่คลื่นวิทยุจากดาวเคราะห์ X แต่คือความรักความผูกพันที่เขามองข้ามไปตลอดชีวิตนั่นเอง ท่านผู้ฟังครับ เรื่องราวของดรทีและลุงเมฆสอนให้เราเห็นว่า บางครั้งสิ่งที่เราพยายามไขว่คว้าจากที่ไกลแสนไกล แท้จริงแล้วมันวางอยู่ตรงหน้าเรานี่เอง เราทุกคนต่างก็เหมือนนักดาราศาสตร์ ที่กำลังส่องกล้องมองหาความสุข มองหาการยอมรับ มองหาความลับจากภายนอก จนลืมไปว่าจักรวาลภายในใจของเราและคนรอบข้างนั้น ก็ต้องการการดูแลเอาใจใส่ไม่แพ้กัน หลักฐานว่ามนุษย์ต่างดาวเคยเยือนโลกหรือไม่ อาจจะยังคงเป็นปริศนาต่อไป แต่หลักฐานว่าความรักและความเข้าใจ คือพลังงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาลนั้น เป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้จริงในทุกขณะจิต ที่คุณยื่นมือไปกุมมือใครสักคน ในคืนนี้ก่อนที่คุณจะหลับตาลง ผมอยากให้คุณลองลดเสียงรบกวนในชีวิต ลองถอดหูฟังแห่งความวุ่นวายออก แล้วลองฟังเสียงหัวใจของตัวเอง และเสียงของคนข้างๆดูครับ บางทีคุณอาจจะค้นพบ สัญญาณที่สำคัญที่สุดในชีวิต สัญญาณที่บอกว่าคุณไม่ได้โดดเดี่ยว และคุณเป็นที่รักเสมอ ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมเดินทางสำรวจความลี้ลับของจิตใจไปกับผมในวันนี้ หากเรื่องราวนี้สัมผัสใจคุณ หรือทำให้คุณฉุกคิดอะไรบางอย่างได้ ผมก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งครับ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านได้พบกับความสงบในทุกขณะจิต และหลับฝันดีภายใต้ดวงดาวที่โอบกอดเราทุกคนไว้อย่างเท่าเทียมกัน สวัสดีครับ